สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นคลิปที่2ของผมนะฮะ วันนี้จะมี ของมานำเสนอหน่อยนะครับ ก็จะเป็น figure สตีฟ จ็อบส์นะพอดีผมได้ มาหลายตัวเหมือนกันนะเป็นมือหนึ่งนะครับ ก็ขายไปหลายตัวแล้วตอนนี้เหลืออยู่นิดเดียว ก็เผื่อมีคนสนใจนะฮะ สตีฟ จ็อบส์ สูง 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานสูง 7 นิ้ว อุปกรณ์ที่มีให้ก็จะมี iPad 2 เครื่องนะครับเนี่ยให้ดูเลย จะมี iPad 2 เครื่องก็คือมีสีดำกับสีขาวนะฮะ สีดำกับสีขาว มี ลูกบอลหนึ่งลูก ก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร แล้วก็จะมีมือมาให้เปลี่ยน นะฮะ มีมือมาให้เปลี่ยนอีกมือหนึ่ง มือนี้ก็จะใช้แทนมือฝั่งถือ iPad นะฮะ เป็นถือดาวกระจาย ก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร ส่วนใต้เท้าเขาเนี่ย จะมีรูนะฮะ แล้วก็จะมีเดือยก้านเหล็กเอาไว้ทำฐานเสียบ ต้องแปลงฐานกันเองนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ฐานกับตัวแว่นมา พูดง่ายๆเหมือนตัวเนี้ยฮะ ผมก็แปลงแว่นเอง กับฐานเองนะฮะ ก็คือจะมีแค่นี้ นะก็จะมีแค่นี้เลย มีแค่นี้กับ iPad สีดำอีกเครื่องหนึ่งในชุดนี้ นะฮะ ซึ่งผมเห็นตัวเต็มแล้วก็คือตัวจริงๆเขาจะมีฐานด้วยนะฮะ เป็นฐานสีดำนะฮะ เป็นฐานสีดำ สกรีนคำว่า Apple แล้วก็ มีแว่นด้วย ซึ่ง2ชิ้นนี้ผมไม่มี วัสดุเขาเป็น ยางกึ่งเรซินนะครับ เพราะว่าหนักมากนะฮะ มีน้ำหนัก ดูจากมือผมรู้เลยว่า ตัวเขาไม่ได้เล็กนะฮะให้ดูรายละเอียดแบบยิบย่อยเลย ดูความงามของรายละเอียดนะครับ งานไม่ขี้เหร่เลยครับ งานสวยมากครับ ดูได้เลย สองตัวนี้ผมก็เก็บเองไป2ตัว ฮะ ตอนนี้เหลือที่ผมไม่ถึง10ตัวละนะฮะ ซึ่งผมก็เห็นมีคนเอาฐานกับแว่นมาขายอยู่ คือโพสต์ขายเป็นชุดแยกเลยอะ หลายร้อยเหมือนกันนะฮะ แต่ผมก็ไม่สนใจทำเอง ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ หาฐานอะไรง่ายๆฮะ หรือว่าเป็น ไม้ก็ได้ฮะ หาฐานไม้เจาะรูครับ แค่นั้นเลยเจาะรูเอาเหล็กเสียบ แล้วก็เสียบกระทะเขาสวยหรูอลังการเลยลูกค้าส่งมาให้ดูนะฮะ แว่นผมก็แพงให้เอาลวดนะฮะ เอาลวดมาดัดเอาเนี่ยฮะ สินค้าเป็นของใหม่นะครับ น่าจะเป็นของที่ อยู่ในขั้นตอนการผลิตแล้วคงจะ หิ้วกันออกมานั่นแหละ ออกมาขายในสภาพแบบนี้ สนใจติดต่อได้นะครับผม Facebook ผมอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมเขียนชื่อเฟซผมไว้แล้วนะฮะ ผมขายแค่ตัวละ250นะ เหลือไม่ถึง10ตัวแล้ว คุ้มค่าแน่นอนครับผม สภาพแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ เนื้องานแบบนี้ดูได้เลยฮะ ละเอียดยิบแม้กระทั่งรองเท้า นะสตีฟ จ็อบส์ใส่ New Balance นะฮะ นี่ครับ ใส่ New Balance ด้วยนะฮะ ละเอียดแม้กระทั่งรองเท้าครับ หนักครับ แล้วก็หนักด้วยนะฮะ ย้ำอีกทีว่ามี iPad 2 เครื่องนะครับ ในชุดนี้จะมี iPad มาให้2เครื่องนะ ขาวกับดำนะฮะ แว่นกับฐานไม่มีนะ ผมได้มาแค่นี้ เหลือไม่ถึง10ตัวนะครับผม แล้วก็มีลูกบอล แล้วก็มือให้เปลี่ยนข้างหนึ่งนะฮะ เพราะมือนี้เขาจะถอดไม่ได้ เขาจะถอดได้แค่มือนี้มือเดียวนะครับ ยังไงสนใจก็ สอบถามได้ครับผม Inbox มาใน Facebook ผมก็ได้ฮะ เขียนไว้ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปรีวิวของเล่นบ่อยๆ ฮะ เพราะว่าของเล่นผมเยอะ ผมเก็บเองด้วยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนี่ถ่ายให้ดูนี่นะครับ นี่ก็คือของที่ผมเก็บนะฮะ เป็นทั้งพ่อค้าด้วยทั้งนักสะสมด้วยนะฮะ ซื้อขายกับผมมีแต่ของแท้นะครับ ของปลอมจีนไม่มีนะฮะ จะเป็นงานแท้หมดแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นหน้าปกรูปผมนะฮะ นี่ครับ Devilman นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ